KCON 2023 Thailand นะครับผมตอนนี้รู้สึกได้เลยครับว่าบรรยากาศเนี่ยมันร้อนแรงขึ้นมากเลยครับตอนนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าในที่สุดนะคะ
ครับ
KCON ก็ได้กลับมาจัดที่ประเทศไทยอีกครั้งในรอบ 3 ปีเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่แค่แฟนๆที่ตื่นเต้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าศิลปินทุกคนก็ตื่นเต้นมากๆไม่แพ้กันค่ะ และที่สำคัญนะคะมินนี่ก็แอบได้ยินมาว่า วันนี้ค่ะมีศิลปินท่านหนึ่ง ได้เตรียมเพลงใหม่ล่าสุดของตัวเองเพื่อมาแสดงที่ KCON 2023 Thailand ที่นี่เป็นที่แรกอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม ก็ศิลปินคนนี้นะครับผม หล่อครับ น่ารักครับ ใช่ครับผมก็คือพี่ยองเจของพวกเรานั่นเองนะครับผม พี่ยองแจอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมเขาเตรียมเพลงใหม่เลยครับเพื่อ KCON 2023 Thailand นะครับผมและ เวทีนี้ครับจะเป็นเวทีแรกที่เขาจะโชว์เพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะพี่ยองแจเนี่ยเท่มากๆเลยนะคะ
ครับผม
นอกจากจะทำให้ความฝันของ
ใช่ครับ
Dreamers ทุกคนเป็นจริงแล้วนะคะ ยังได้เตรียมเพลงใหม่ล่าสุดของตัวเอง เพื่อ
ใช่ครับ
มาเอาใจแฟนๆชาว KCONers ที่นี่เป็นที่แรกอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
และขอเสียงให้พี่ยองแจดังๆอีกครั้งได้ไหมคะ
จริงๆครับพี่ ภูมิใจแทนน้องๆ
สุดยอดไปเลย
นะครับผมเพลงนี้นะครับผมมีเพลงชื่อว่า Earth Day นะครับผมซึ่ง เพลงนี้นะครับผมพี่ยองแจได้มีโอกาสมาถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆสำหรับอากาเซ่หลายๆคนในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยดีกว่าไหมไม่ต้องรอนะโอเคนะครับผมทุกคนพร้อมไหมครับ
เราไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคผมถ้างั้นเดี๋ยวเรา Let's KCON ไปพร้อมกันเลยนะครับผม Let's KCON